ครับสวัสดีครับผมช่างสันนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอโทษก่อนนะครับพอดีว่าลมมันแรงนะครับผมมันอาจจะเป็นรบกวนในทาง เสียงในคลิปได้นะครับก็เดี๋ยวกราบขออภัยขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าลมมันพายุลมมันเข้าครับลมหนาวเข้าลมก็เลยแรงนะครับทำคลิปก็เลย ลำบากนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดงานที่ผมทำสต็อกไว้นะครับผมมีเหลือ อยู่นะครับ ที่มีพร้อมส่งให้ลูกค้าเลยสั่งของไม่ต้องรอนะครับก็จะมี พร้อมส่งให้ได้เลย มีอยู่ประมาณ7ตัวนะครับ7ตัว ก็จะมี ตามงานตามนี้นะครับ มะกาแต้ท้ายมะกาแต้1ตัวนะครับผม อันนี้เป็นงานท้ายมะกาแต้นะครับตัวนี้ ทรงเรียบๆนะครับผมทรงกำคอเรียบๆไม่มีลวดลายนะครับ ก็เป็นไกเซฟนกเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้จะเป็นปีกกว้าง 4.5 นะครับ เป็นปีกเพิ่ม roller นะครับผม ตัวนี้เป็นปีกกว้าง 45 เพิ่ม roller ได้นะครับเพิ่ม roller อันนี้ผมขายยกเซตนะครับผมตัวนี้ก็มีพร้อมส่งเลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นสไนเปอร์รางดำนะครับ ท้ายสักนะครับตัวนี้นะครับผม คิวงานยังว่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ คิวงานก็มีพร้อมงานก็มีพร้อมส่งครับผม แล้วก็ส่งกำคอท้ายสักนะครับผม กำคอท้ายสักล้างดูเมตร70นะครับ แล้วก็ท้ายดู ล้างดูนะครับ ท้ายดูล้างดูเมตร70นะครับผม ปีกกว้าง45เพิ่ม roller ได้นะครับตัวนี้นะครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงเรียบๆเหมือนกันนะครับ ท้ายดูล้างดูนะครับทรงเรียบๆเลยจับคอนะครับผม กำคอนะครับผม นี้นะครับ ครับ ให้ชมงานนะครับ งานก็ประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็ท้ายสักอีกหนึ่งตัวเมตร70นะครับผม นะครับท้ายดูล้างดูนะครับผม ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท้ายสักล้างดูนะครับ พูดผิดนะครับเมื่อกี้ ท้ายสักล้างดูนะครับผมเมตร70นะครับ จะมีราคาเริ่มต้นที่ 3,200 นะครับผม 3,200 จะเป็นท้ายสักล้างดูนะครับผม 3,200 จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ท้ายดูล้างดูตัวนี้ 3,500 นะครับผม 3,500 นะครับ 3,500 มะคาแต้ก็ 3,500 นะครับตัวนั้นนะครับผม กำคอนะครับสไนเปอร์ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 3,300 นะครับผม สไนเปอร์ 3,300 นะครับ แล้วก็ตัวกำคออีกหนึ่งตัวท้ายสักล้างดูนะครับผม เพิ่ม roller 350นะครับผม roller นะครับ โอเคนะครับสำหรับงานที่ ผมมีอยู่ก็สามารถ พร้อมส่งได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ อยากได้เลยนะครับไม่อยากรอคิวงานนะครับผม ก็มีพร้อมส่งได้เลยเก็บปลายทางบวกเพิ่มอีก100นะครับผม ลูกค้าที่สนใจก็โทรมาสอบถามหรือจะพร้อมโทรมาขอดูรูป ตอนนี้ดูรูปผมยังไม่ค่อยสะดวกนะครับพอดีว่าไลน์ผมพังโทรศัพท์หน้าจอผมมันแตกนะครับผมตกใส่หินแล้วมันเข้าไลน์ไม่ได้นะครับไลน์เป็นร้อยเลยนะครับไม่ได้เข้าไปตอบเลยนะครับผมเพราะว่า มันสัมผัสไม่ได้เลยมันมองเห็นแค่ครึ่งหน้าจอนะครับผม ก็เดี๋ยวผมทำเป็นเน้นสะดวกคุยนะครับผมชมคลิปนี้แล้วก็ โทรมา ถามโทรมาสั่งจองได้นะครับสำหรับลูกค้าไหนที่ได้ ไวก็ได้นะครับผมเพราะส่วนมากสต็อกอยู่ได้ไม่ค่อยนานนะครับ อยู่ไม่ค่อยนานนะครับผม มีพร้อมส่งเลยนะครับ 6-7 ตัวนะครับผมจะมีในบ้านอีก1ตัวนะครับจะเป็นทรงท้ายดูกำคออย่างนี้นะครับอีก1ตัว ครับ ลองโทรมาสอบถามดูนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจครับก็ฝากผลงานปืนยิงปลาช่างสันด้วยนะครับผม สนใจก็โทรสอบถาม 0895400878 นะครับผมขอโทษด้วยนะครับพอดีวันนี้ผมทำคลิปกลางลมนะครับผมมันเลยแรงลมมันแรงหน่อยนะครับเวลา ดูวิดีโออาจจะรำคาญนิดนึงนะครับผมขอโทษด้วยครับขอบคุณครับ